ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่มีทางด้านของตั้งค่าตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่ามีทางด้านของตั้งค่าตัวใหม่ที่พี่ไป test มานะครับทำการ test ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครึ่งนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่าใช้เวลาเยอะที่สุดที่เคยมีมาแล้วนะครับเพราะว่า patch ใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่าตั้งแบบไหนก็ไม่เข้าหัวสักทีนะครับจนกว่าแบบว่าพี่ได้ตั้งค่าตัวนี้มานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่า test ตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่งร้อยนะครับเนาะจนกว่าจะลงตัวนะครับจนได้ตั้งค่าตัวนี้มานะครับคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับเนาะผลวิจัยออกมานะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปแปดนัดนะครับส่วนคนที่ดึงหัวเป็นดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปเก้านัดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างออกมาดีเลยนะครับก็เลยแบบว่าเอามารีวิวให้ดูละกันนะครับแล้วก็แจกไปในตัวด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าฟรีๆอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับก็คือมาเอาช่องพี่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนะครับก็มีคนหวงตั้งค่าเยอะแยะมากมายแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าปัจจุบันนะครับเนาะก็คือคนหวงตั้งค่าเยอะมากนะครับแล้วก็มีการขายด้วยนะครับถ้าคนไหนอยากได้ฟรีๆนะครับก็มาเอาที่ช่องพี่ช่องเดียวละกันนะครับพี่แจกให้ไปฟรีๆแถมไม่หวงด้วยนะครับสามารถแคปหน้าจอนะครับเนาะหรือว่ากดแชร์คลิปพี่นะครับไปแชร์ต่อกันได้เลยนะครับก็จะประมาณเลยครับขอแค่ไม่ดูดคลิปพี่ก็พอนะครับก็ประมาณนี้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่าตั้งค่านะครับพี่ก็จะเริ่มจากนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นการตอบสนองนะครับพี่ก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับเนาะก็คือมองรอบๆนะครับเนาะก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่ามองรอบๆนะครับ patch ใหม่ใส่หนึ่งร้อยไม่ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ลองใส่แล้วหนึ่งร้อยนะครับไปดึงตั้งแต่ Desert Eagle นะครับเนาะก็คือไม่ขึ้นสักปืนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอ็ม ห้าร้อย นะครับเนาะ เอ็ม โฟร์ เอ ดับเบิลยู อะไรก็ช่างนะครับเนาะก็คือดึงไม่ขึ้นนะครับถ้าใส่หนึ่งร้อยนะครับเนาะก็เลยแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับเนาะลดลงมานิดนึงนะครับอันแรกก็ให้ใส่อยู่ที่ประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือให้ใส่อยู่ที่เก้าสิบสี่เท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากตั้งตามพี่นะครับเนาะก็ สามารถตั้งได้เลยนะครับเพราะว่าสามารถแบบว่าตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเข้าหัวดีทุกระบบแน่นอนนะครับเนาะจบที่ระบบเดียวแน่นอนนะครับก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากล้อง Red Dot นะครับก็สำคัญนะครับส่วนมองรอบๆนะครับหลายคนต้องเข้าใจนะครับเนาะว่าเวลาปัดขึ้นปัดลงนะครับเนาะอันนั้นเป็นการมองรอบๆนะครับก็เป็นการดึงหัวนะครับเนาะและกล้อง Red Dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับว่าเวลาเราเก็บปืนได้นะครับนั่นแหละนะครับก็คือเป็นกล้อง Red Dot ที่ติดมากับปืนนะครับเนาะเรียกได้ว่าเราจะได้ใช้ตัวนี้นะครับเยอะที่สุดแล้วนะครับก็ให้ตั้งอยู่ที่ ปดสิบเก้า เท่านั้นนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้นะครับก็คือเข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะเรียกได้ว่าเข้าหัวดีจัดๆเลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเข้าหัวดีมากนะครับเนาะสามารถตั้งได้ทุกรุ่นนะครับเนาะก็ถือว่ากล้อง red dot ก็ตั้งประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับว่าเอาไปตั้งตามกันได้เลยนะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งได้แน่นอนนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ แปดสิบแปด เท่านั้นนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับที่แบบว่าเอาไว้ดึงคนระยะไกลๆนะครับเนาะหรือว่ากลางๆนะครับที่แบบว่ากล้อง red dot ดึงไม่ถึงแล้วนะครับเนาะก็ต้องใช้ scope คูณสองมาช่วยนะครับเนาะหรือว่าบางจังหวะนะครับเราอยากดึงแต่ก็ไม่มีจังหวะดึงนะครับเนาะต้องได้ซูม scope นะครับที่แบบว่าจะดึงหัวนะครับเนาะก็คือต้องได้ตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่า scope คูณสองนะครับก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสองเนี่ยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ให้ตั้งประมาณนี้เลยนะครับทุกคนที่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า scope คูณสี่นะครับเนาะสามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็คือ scope คูณสี่นะครับเนาะก็เอาไว้ดึงระยะไกลๆนะครับตัวคนเท่ามดนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบสี่นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า ตั้งประมาณนี้นะครับก็คือเข้าหัวโคตรดีนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็คือแบบว่าเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของการตั้งค่านะครับเนาะ scope คูณสี่เนี่ยนะครับก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งตามกันได้แน่นอนนะครับเข้าหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ถือว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับเนาะก็จะดึงหัวได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังอยากดึงหัวดีๆอยากดึงหัวเก่งๆนะครับไม่ใช่ว่าตั้งค่าดีแล้วจะดึงหัวได้เลยนะครับก็คือทุกการดึงหัวมีการฝึกฝนแน่นอนนะครับแต่ถ้าเรามีตั้งค่าดีๆนะครับเราก็จะดึงหัวได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็ตั้งอยู่ที่ห้าสิบสี่เท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าลำกล้อง sniper นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ห้าสิบสี่ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือหลายคนนะครับเนาะถามว่าตั้งทำไมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าลงไปเราไม่สามารถเลือกปืนได้นะครับบางทีก็ได้คาเก้าแปดนะครับเนาะเราก็ต้องจำเป็นต้องได้ดึงหัวนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าดึงแบบว่าโดยตรงนะครับเนาะบางทีซุป scope ไปมั่วๆก็เข้าหัวก็มีนะครับเนาะส่วนมุมมองอิสระนะครับเนาะให้ตั้งเป็นศูนย์นะครับหรือว่าให้ปิดไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ option เสริมนะครับทุกคนก็คือสำหรับ option เสริมนะครับเนาะก็ตัวช่วยเล็งให้เราเปิดนะครับเนาะเป็นเริ่มต้นแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายให้เราแสดงเมื่อ scope แบบเร็วให้เราเปิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนให้เราเปิดนะครับเนาะ reload อาวุธด่วนให้เราปิดนะครับแล้วก็ สถานะการ reload หรือว่าสถานะ reload ตรงเล็งเป้านะครับเนาะก็ให้เราเปิดนะครับแล้วก็มุมมองอิสระให้เราเปิดนะครับเนาะโดดเปิดนะครับแล้วก็วิ่งปิดนะครับทุกคนก็สามารถตั้งตามนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น option เสริมนะครับที่แบบว่าไม่เกี่ยวกับตั้งค่าแน่นอนนะครับแถมให้ตั้งค่าของเราสมดุลมากขึ้นยิ่งด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือขนาดปุ่มยิงนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าขนาดปุ่มยิงพี่จะแนะนำสามขนาดละกันนะครับก็มี สี่สิบแปด ห้าสิบแปด แล้วก็หกสิบแปดนะครับเนาะแต่พี่แนะนำที่สุดนะครับก็เป็นห้าสิบแปดนะครับและตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะพี่อยากให้วางตำแหน่งที่พี่วางอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนและให้ดึงประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งปุ่มตามพี่นะครับก็ตั้งประมาณนี้ละกันนะครับและเวลาการดึงนะครับก็มีเทคนิคการดึงด้วยนะครับก็คือให้ศัตรูเปิดเราก่อนนัดหนึ่งนะครับเนาะและเราค่อยสวนกลับนะครับหรือว่าหมุนตัวรอก็ได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเทคนิคลับนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะหรือว่านักแข่งนักสตรีมเมอร์เอามาใช้กันทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับก็คือขนาดปุ่มยิงนะครับก็คือนักแข่งนักสตรีมเมอร์นะครับก็แบบว่าให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าขนาดปุ่มยิงไม่ดีนะครับเนาะก็คือแบบว่ายิงไม่ขึ้นหัวแน่นอนนะครับหรือว่าดึงหัวไม่ได้แน่นอนนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าที่ดีที่สุดนะครับที่แบบว่าที่เอามาแชร์ต่อแล้วก็เอามาบอกต่อนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของดีๆประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดนะครับก็คือพูดถึงเรื่องกราฟิกนะครับสำหรับเรื่องกราฟิกนะครับก็คือถ้าคนไหนมีมือถือไม่แรงให้ตั้งเป็นราบรื่นหรือว่ามาตรฐานถ้ามือถือคนไหนมีมือถือแรงนะครับก็ตั้ง max ทั้งหมดหรือว่าสุดทั้งหมดได้เลยนะครับเนาะและต่อมาก็เป็นทางด้านของ ดี พี ไอ นะครับสำหรับ ดี พี ไอ นะครับก็คือ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ เท่านั้นนะครับเนาะหรือว่า iPhone นะครับแล้วก็ต่อมาก็ตั้งเรื่องของ Android นะครับเนาะ Android ตั้งอยู่ที่ หกร้อยหาเก้าร้อยนะครับแต่พี่แนะนำให้เป็น เก้าร้อย ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะดึงหัวง่ายมากๆเลยนะครับถ้าตั้ง เก้าร้อย นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถตั้งได้เลยตั้งตามพี่ได้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรดีนะครับเนาะถ้าตั้งตามพี่ทุกอย่างนะครับก็ถือว่าจะออกมาดีแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งตามกันได้แน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่บอกตั้งแต่ ดี พี ไอ นะครับเนาะการควบคุมการตอบสนองนะครับแล้วก็บอกการตั้งค่าทั้งหมดนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนตั้งค่าตามทั้งหมดนะครับก็ถือว่าดึงหัวได้แน่นอนนะครับและถามว่าไม่ตั้ง ดี พี ไอ ได้หรือเปล่านะครับพี่ขอตอบได้ตรงนี้เลยนะครับเนาะว่าเรื่อง ดี พี ไอ ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้ง ดี พี ไอ นะครับเนาะหรือว่าไม่อยากตั้ง ดี พี ไอ นะครับก็ตอบให้ตรงนี้แล้วนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับเนาะตั้งตามพี่เสร็จแล้วนะครับเอาไปดึงหัวได้เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้า อยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย